สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมา unboxing DJI mini 2 นะครับ เป็นเซ็ต combo นี่แบบนี้ ภายในกล่องก็มีประมาณนี้นะ โอเค ไปแกะดูดีกว่า นี่ วางไว้ก่อน เราได้มาเป็นกระเป๋าทั้งกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าสะพายนะ แบบนี้ครับ ก็เปิดข้างในนี้เลยแบบนี้ ปึ๊บ มา นี่คือ รีโมท นี่คือแบตเป็นเซ็ต combo นะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ มี2ก้อนอยู่ข้างในนี้ แล้วก็ มีที่ชาร์จ ปลั๊ก เป็นแบบ USB 3 นะครับ แถมมาให้ ก็หัวชาร์จอันหนึ่ง DJI ครับ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ ที่สำคัญนี่ mini 2 นะครับ DJI mini 2 กันชื้นแบบนี้ครับ ข้างหน้านี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นสติกเกอร์อะไรต่างๆที่ผมแกะออกมา คุณผู้ชมฮะ เซ็ต combo แบบนี้นะครับ อุปกรณ์อยู่ในฝาด้านในเนี่ยครับ เพราะถ้าเปิดดูจากด้านเนี่ยครับ มันมองไม่เห็น เราเลยต้องเปิดจากข้างในนี้นะครับ แบบนี้หยิบออกมาให้หมด นี่ ก็มี ตัว จอยสติ๊กบังคับรีโมทนะครับ ตัวหมุนเข้าไป มีไขควง แล้วก็ใบพัดสำรอง แบบนี้ โอเคครับคุณผู้ชมก็เซต DJI mini 2 เป็นเซต combo จะมาพร้อมกับอย่างที่เห็นนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะมาพร้อมกับกระเป๋าคู่มือตัวเครื่อง มีแบตเตอรี่ให้อีก2ก้อนก็คือ อยู่ด้านในเครื่องบินอีก1ก้อนนะครับ ในนี้แบบนี้นะครับ 1ก้อนมีมาให้ในนี้แล้ว มีใบพัดสำรอง3ชุด ไขควง ตัวจอยสติ๊กสำหรับ ใส่ตรงนี้ครับ เพิ่มมาให้อีก1คู่ มีอยู่แล้วตรงนี้2อันครับ แล้วก็หัวชาร์จ ยี่ห้อ DJI ที่ต่อกับโทรศัพท์ ต่อกับที่ชาร์จแบตจะเป็น Type C นะครับ แบบนี้ ก็ USB กับ C นะครับ ประมาณนั้น รีโมทเอาออกมาได้แบบนี้นะครับ เซตนี้ 19,000 บาทนะครับผม ไปหาซื้อดูได้ถ้าใครอยากเล่นโดรนนะครับผม คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลองทดสอบบินดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บๆ สวัสดีครับ